ครับจากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นนะครับ ตัวนี้เป็นไฟฉาย Jetbeam นะครับ รุ่น JET-E20R นะครับ ไฟฉาย EDC นะครับ ซีรีส์ นะครับ ก็ตัวเนี้ย driver มันช็อตนะครับ พอ driver มันช็อตเสร็จปุ๊บกลายเป็นว่าแบตเตอรี่พังไปด้วยนะ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ที่มากับไฟฉายนะครับ เป็นขนาด 1865 16340 นะครับ ถ่านขนาด 16340 แต่จริงๆแล้วเจ้าไฟฉายตัวเนี้ยใส่ถ่านได้อีกเบอร์หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นถ่านขนาด 18350 นะครับ ตัวนี้จะใหญ่กว่านะ ก้อนนี้จะใหญ่กว่าแล้วก็ความจุเยอะกว่านะครับ จ่ายกระแสได้แรงกว่าด้วยนะครับ ถ้าผมแนะนำก็คือเวลาถ้าจะเปลี่ยนแบตเปลี่ยนถ่านใหม่ให้ใช้เป็นรุ่นใหญ่กว่าเดิมนะครับ เพื่อความจุได้มากขึ้น จ่ายกระแสได้สูงมากขึ้น นะครับ ค่าความสว่างก็จะได้มากตามไปด้วยนะ ได้เพิ่มมาอีกนิดนึง โอเค เดี๋ยวมาดูก่อนนะครับว่าถ่านที่ผมบอกว่าเสียยังไงนะ อันนี้คือถ่านดีนะครับ เดี๋ยวผมวัดถ่านดีก่อน นี่ ถ่านดีนะครับ ถ่านดีมีไฟ ดูที่มิเตอร์นะครับ นะ ขึ้น 4.1 โวลต์นะ ถ่านดีมีไฟต้องขึ้นอย่างนี้นะครับ ส่วนถ่านเสีย นี่นะครับ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผมจับไปดู นะครับ อันนี้ศูนย์เลย 0.01617 อะไรพวกเนี้ย อันนี้แบตเตอรี่เสียแล้วนะครับ ถามว่ากระตุ้นได้ไหม ลองกระตุ้นแล้วครับ ทดสอบแล้วไม่ขึ้นนะ เดี๋ยวมาดูที่มิเตอร์เจ้าตัวนี้ นะครับ ถ้าแบตเตอรี่ไม่เสียนะครับ เดี๋ยวผมขอปรับไฟขึ้นก่อน นี่เป็น5โวลต์กว่านะครับ ดูนะ5โวลต์กว่านะ อันนี้แบตก้อนไม่เสียนะครับ ก้อนดีที่ยังใช้งานได้อยู่นะครับ เวลาที่เรา จะชาร์จมันเข้าไฟเวลาไฟเข้านะครับ นะ เห็นไหม แอมป์มันวิ่ง ดูเจ้าแถบสีน้ำเงินที่ขึ้นเป็นตัว A ตัวนี้นะครับ เวลาชาร์จไฟเข้านะครับ อันนี้ไฟเข้าถ่านนะ เข้าแบตเตอรี่นะ เข้าทีหนึ่ง6โวลต์7โวลต์เอ้ย6 6 7แอมป์อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ถ้ามีไฟวิ่งอยู่อย่างเงี้ย อันนี้ไฟมันชาร์จเข้าแบตนะครับ แต่ส่วนเจ้าตัวเนี้ย กระตุ้นยังไงก็ไม่ขึ้นนะ นี่ผมดูให้ดูเลย เห็นไหม ไม่มีอะไรขึ้นเลย นะครับให้ต่อให้กระตุ้นด้วยไฟเป็น12โวลต์ นะครับ มาเป็น10โวลต์11โวลต์นะครับ ก็ยังนิ่งอยู่ ถ้านิ่งอย่างเงี้ยคือแบตเตอรี่เสีย 100% นะครับ เพราะว่ามันไม่กระตุกไม่กระตุ้นอะไรขึ้นมาเลย ไม่มีอะไรที่มันจะ แป๊บขึ้นมาได้เลย ส่วนเจ้าก้อนที่ไม่เสียนะ ต่อให้ปรับเป็น11โวลต์ก็ยังขึ้นนะครับนี่เดี๋ยวผมแตะให้ดูเห็นไหม เนี่ยไฟมันสูงเกินนะครับ มันสูงเกินความจำเป็นนะ เวลาถ้าสมมุติว่าถ้าเราชาร์จไปนานๆชาร์จไปต่อเนื่องนานๆนะครับแบตเตอรี่มันจะเสียก่อน นะ เวลาชาร์จก็ต้องให้สูงกว่าเจ้า ตัวของแบตเตอรี่นิดหน่อยพอนะครับไฟจะได้เป็นที่จุดที่เหมาะสมมากที่สุด นะครับแบตเตอรี่จะได้ไม่เสื่อมเร็ว เนี่ย เวลาเราเอามาทดสอบกับไฟฉายก็เช่นกันนะครับ เนี่ย ถ่านของแบตเตอรี่ ถ่าน แบตเตอรี่เนี่ยของตัวเดิมนะครับที่ติดกับมากับตัวไฟฉายนะ เป็นขนาด16340เนี่ยเวลาใส่นะครับมันจะหลวมเห็นไหม คอแคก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 อย่างเงี้ย แล้วก็ความจุก็น้อยกว่าด้วยนะครับ
แบบนี้คุณออกไปเที่ยวครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
ความจุอยู่ที่850มิลลิแอม นะ ความจุอยู่ที่850มิลลิแอมแต่ส่วนเจ้า18650 18350อยู่ที่ 1,100 มิลลิแอม นะครับ ตัวนี้จ่ายกระแสสูงสุดได้9แอมป์ตัวนี้ จ่ายกระแสสูงสุดได้แค่3แอมป์นะครับ จ่ายถ่านได้น้อยลงนะครับพอเรามาใส่ถ่าน18350เห็นไหมพอดี นะครับไม่ขอกแขกด้วย นะ ได้ความจุเยอะขึ้น นะครับ ถ่านก็ทำงานเต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนะ นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวผมขอถ่ายเป็นอีกคลิปหนึ่งนะพอดีมันเกินเวลาแล้วเดี๋ยวส่งคลิปวิดีโอให้ดูไม่ได้นะครับ อันนี้มาต่อคลิป2นะครับต่อจากคลิปแรกไปแล้วนะอันนี้มาเป็นคลิป2นะ คลิปวิดีโอที่2เมื่อกี้ใส่ถ่านไปแล้วนะนี่ถ่ายให้ดูถ่ายอีกรอบหนึ่ง ถ่านยังเป็นตัวเดิม18350นะครับ เนี่ยใส่แล้วพอดีร่องไม่ขอกแขกด้วย ขยับไซส์ได้เลยนะครับ ไอ้ถ่าน16340เนี่ยความจุมันน้อย เปิดใช้ได้ไม่นานก็หมดเร็วนะครับ นี่ ปรับความสว่างปรับเนี่ยครับ ปรับโหมดได้เหมือนเดิมนะครับ แต่มันคลิกเป็นสโตป นะครับ ได้เหมือนเดิมนะครับ นี่นะ ค่าความสว่างคงเดิม นะครับ กดค้างปิดนะ แล้วก็ท้ายก็ยังเป็นแม่เหล็กเหมือนเดิมนะครับ นี่ ท้ายยังเป็นแม่เหล็กอยู่เหมือนเดิมดูดแรงด้วย ก็ใช้งานได้แล้วครับ เพียงแต่ว่าเราต้องทีนี้ต้องซื้อถ่านเพิ่มแล้ว เจ้าตัวแบตเตอรี่เนี่ยของผมเองอ่ะไม่มีขาย นะครับหรือถ้าจะให้ผมสั่งให้ก็ได้อยู่นะครับ ก็สั่งให้ได้นะถ้าจะเป็นแบตเตอรี่ หรือจะไปซื้อเองก็ได้นะ สั่งซื้อแบตเตอรี่เองก็ได้นะครับ แบตเตอรี่เนี่ยเวลาเลือกซื้อนะครับมันจะมีลักษณะของหัวถ่านเนี่ยเป็น2แบบ นะครับนี่ออกมาให้ดูก่อน ที่บอกว่าเป็น2แบบ2แบบยังไง หัวนูน กับหัวเรียบนะครับ หัวนูนกับหัวเรียบ นี่ เทียบกันอย่างนี้เลย เห็นไหม อันนี้เป็นถ่านขนาด18350เหมือนกันทั้งคู่นะครับ นี่18350นะครับ เวลาซื้อให้ซื้อหัวนูนนะครับให้ซื้อเป็นก้อนนี้ก้อนสีม่วงนะ เป็นรุ่นก้อนสีม่วงเนี่ยเป็นหัวนูนๆอย่างนี้นะครับอย่าไปซื้อหัวเรียบ ถ้าซื้อหัวเรียบมาเอามาใส่ เปิดไม่ติดนะครับเพราะว่า ตรงหัวเนี่ยมันไม่ไปสัมผัสทองแดงตรงกลางนะ เดี๋ยวก่อนนะ เนี่ยเห็นทองแดงตรงกลางไหม นี่นะครับ ทองแดงที่อยู่ตรงเนี้ย หัวมันไม่ไปสัมผัสนะเลยทำให้เปิดไม่ติดนะครับ เวลาซื้อถ่าน ก้อนใหม่ให้ซื้อเป็นหัวอย่างนี้หัวนูนๆเล็กๆอย่างนี้ อย่าไปซื้ออย่างนี้ ถ้าหัวเรียบๆซื้อมาเปิดไม่ติดนะครับเสียดายตังค์เดี๋ยวต้องซื้อใหม่ นะครับ โอเคครับก็ตัวไฟฉายก็ซ่อมเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ส่งกลับได้เลยนะ ส่งกลับได้เลยอันนี้เดี๋ยวผมลองถ่านขนาด อันนี้ถ่านเป็นขนาด16340นะเป็นอันนี้เป็นรุ่นเล็กนะ ถามว่ายังใช้รุ่นเดิมได้ไหมก็ยังได้อยู่นะครับนะ นี่
ไม่เป็นไรยังไงก็ดีกว่าแบรนด์กาแฟพร้อมดื่มอันดับหนึ่งในญี่ปุ่นหอมนุ่มกลมกล่อมบอสคอฟฟี่
เห็นไหมก็ยังเปิดติดอยู่ นะครับ แต่เพียงว่าเราความจุมันก็น้อยค่าความสว่างมันก็น้อยลงตามเหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วใส่ถ่าน18350นะครับใส่ถ่าน18350จำรหัสของถ่านไว้นะ18350นะครับ จะพอดีกับถ่านของจะพอดีร่องเลยพอดีกับตัวกระบอกนะครับไม่ขอแขกด้วย แล้วก็ ถ่านจ่ายได้ดีกว่ากระแสสูงกว่าใช้ได้นานกว่านะครับ โอเคครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับเพจรับซ่อมไฟฉาย Modify ไฟฉายแรงสูงบายช่างมิ้นนะครับขอบคุณครับ